สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Free Fire Max กัน
เย้
ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นโหมดพุชจั๊มพุชกัน ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะรอดหรือจะร่วง
ไหนบท
<laughs> ไปดูกันดีกว่าค่ะ
<laughs>
พุชจั๊มพุชนะเป็นโหมดนี้ เป็น map ที่เหมือนเราจะต้องส่งรถไปซ่อมที่อู่นะคะ แล้วก็จะมีทีมหนึ่งส่งรถไปซ่อมที่อู่ แล้วก็อีกทีมหนึ่งต้องสกัดเอาไว้ค่ะ ไป
อ๋อ เข้าใจแล้ว ก่อนจะไปเริ่ม
ก่อนที่จะไปเริ่มเกมนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้NONON FAMILY ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะกดติดตามด้วยนะ
กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ไป
เย้
ดูกันเลย
ไหนอะ โอ้ยครบตี้เลยเหรอเนี่ย ใครอะ
FC นั่นเอง
อ่ะ FC
ใครที่อยากเล่นกับหนูนะ คอมเมนต์ UID มานะคะ เดี๋ยวหนูจะ add ไปนะทุกคน
เฮ้
โหมดพุชจั๊มพุชต่อสู้กับศัตรูเพื่อนำรถไปซ่อม ไปเลยค่ะ
แล้วจะไปเกิดอยู่ฝั่งไหนอะมันจะสุ่มใช่ไหมคะ ไหน ไป เดี๋ยว แอค
โอเคนี่
FC ทำไม
มันก็จะมีเป็นช้อยให้เลือกอาวุธนะ หนูใช้เป็น MP แล้วกัน
9 ได้กันนะ ถ้าวิ่งกับ คาตานะเวลาถือเท่อะ นารูโตะ นี่ระวัง
โอเคเริ่มได้ เราเป็นฝั่งขัดขวางนะคะ เราเป็นฝั่งขัดขวาง
ขัดขวางไม่ใช่ขวางขัด
<laughs>
เหมือน FC อยู่นะ
เราต้องสกัดไว้ ไม่ให้เขาเอารถไปซ่อม
ยิงมันตั้งไอ้วอเย่
นอน นอน นอนยืนทำอะไร
ทำไม <laughs> เฮ้ยเขาเกิดอยู่ไหน บอกดูมา ช่วยยิงไป เล่นไป ช่วยกันแบกรถ มันเมกรถไป หนูนั่ง
นี่เราสกัดไว้นะคะ
เองหนูนั่งอ้าอย่าตกเครื่องบินอย่าตกเครื่องบิน วันนี้เป็นคนขับเนี่ย ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ ตึ๊บ
ตัวทอง
ตึ๊บ หยุดจอบ ทำดี ทำดีอ๋อทำดีนะใคร
ตัวทองทองอยู่
ไป เอาไปเลย
มาสิเพื่อน ได้เลยเพื่อน
ทำไมมันไม่ขยับอ่ะ พี่โนทำไมมันไม่ขยับอ่ะ
นี่ดูนี่ดูนี่ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน
เดี๋ยว
เราเป็นเพื่อนกัน นี่ เดี๋ยวรอบนี้เราใช้เป็นลูกซองนะคะทุกคน วิ่งไป
โอ้ยเมื่อกี้กระสุนหมด
หลังคอม โอเคค่ะทุกคน รอบนี้เราใช้เป็นซองกวงเนาะ ถ้าวิ่ง ไปค่ะทุกคนไปสกัด
ถ้าวิ่งตลก นี่100 นัด100 นัดยิงคน
หัวแตก
อ่ะ100 นัดยิงคน
หัวแตก
พี่ดูหมดไปเลย
เฮ้ยตัวทอง
ตัวทองทำไมอ่ะ ไอ้ตัวสีทอง
อ้า ตัวทอง
ตัวเงินตัวทอง
ไปยิ่งไป วิ่ง
นี่ยิงยิงยิง1 2 3ยิง จึ๊บ
นี่ไป
อึ๊บ
สกัดไว้สกัดไว้สกัดไว้
เฮ้ยกระสุนหมด กะว่าจะใช้ปืนระเบิด ใช้เป็น MP40 โอ้มีดีเซิร์ตให้ด้วยเจ๋ง
ปืนระเบิดโอ้โหหลบไม่ทันนะทุกคน
เวโนหนูไปฆ่าอะไรมาเนี่ยกินไหมกินไหมกินไหม
นี่วิ่ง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 
หนูไปสกุลแกลปเปอร์
นี่
โอ้ไปได้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ขัดขวางขัดขวาง แอบกัน
สกัดไว้สกัดไว้ เฮ้ยระเบิด ชอบเล่นระเบิดเหรอเราอ่ะ
ชอบเล่นระเบิดเหรอ
ชอบเล่นระเบิดเหรอเราอ่ะเข้าไปในหมอกทำไม เราจะโยนระเบิดแฟลชดัก เนี่ยที่สิ่งดี
สกัดดู
ส่งรถซ่อมสำเร็จเย้ ชนะค่ะตอนแรกเนาะ
อันนี้เปลี่ยนทีมเหรอ เปลี่ยนทีมเหรอ
นี่ฝั่งเราเป็น นี่
อ่ะพี่เป็นเอากินไหม
รอบนี้เราต้องส่งรถไปฝั่งโน้นเนาะ
กินไหมกินไหมเนี่ยปลาปลาปลา
รอบนี้เราเป็นคนส่งรถไปซ่อมบ้างเนาะ
อ่ะพี่เป็นเอากินปลาที่หนูถือไหมกิน
รอบนี้เราต้องส่งรถไปซ่อมเองนะ สลับเนาะ
ปลาปลาหนูอร่อยไหมยังไม่ได้ย่าง
ก็ผัด เคลียร์ไปค่ะทุกคน
ไปเริ่มได้
รอบนี้เราต้องส่งรถไปซ่อมไป
ไป
โอเคส่งรถไปส่งรถไป ไปรถไปไปไป
นี่นี่นี่
come on come on
ไม่ไม่ไม่หนูต้องอยู่ข้างบนรถหนูเป็นหัวหน้า อ้าวมันยืนนิ่งทำไม เฮ้ยปืนไฟ
จัดการให้อยู่
มันขัดขวางอยู่
เดี๋ยวจัดการให้อยู่ไหน
เรา7 คะแนนเองอะ
หมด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 ไปเลยไปเลย
นี่ MP40
เดี๋ยวเคลียร์ทางให้ไปเลยไปเลย อ้าวโหเดี๋ยว มีคนใช้บาเลตอยู่ข้างบนเหรอนะ ไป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  come on come on
ไป ไป
ลงไปลงไป อ้าว
เอา
โดนกับระเบิด ไปเลยไปเลยไปเลย ขมอนอ้าวโดนระเบิด ระเบิด อ้าวเอาโห เดี๋ยว
ฉันเปิด โอ้ เหมือนเดิมไป
มาถึงเวลาเผาคน
เต็มกระสุนแล้ว ฮะเผาคน
เผา
ระวังกับระเบิด ระวังกับระเบิดนะ ไว้ฟังตรงนี้ เดี๋ยวทีมเราจะ
โอ้โดนหัวเฉย
มาถึงตรงนี้แต่ศัตรูก็น่าจะมาตรงนี้
ปัง
งั้นวางไว้ตรงนี้คึบ
ปัง
เฮ้ยเพื่อนระวังกับระเบิด กับระเบิดหนู
มาเผามาเผาซะดีๆ เผา อ้าว <laughs> โอเคเราใช้เป็นลูกซอง โอเคเราใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคน
แต้มเราเยอะกว่าเขาอะ
ไปไปไป วู้ถึงอู่แล้ว
เย้ ชนะบูย่า
เข้าใจกติกาไหมคะทุกคน
สุด ยอด หนูไม่เข้าใจเลยอะ
ก็เหมือนเราต้องส่งรถไปซ่อมที่อู่ผลัดกันเป็นคนส่ง โอเคนี่มาดู คิวกันดีกว่า ดูคิวแอนเดสกัน
คิวเพื่อนเยอะกว่าไหมอะหนูไม่ค่อยได้อะหนูไม่ค่อยได้นำ
22 คิว damage 5,335
โอเคหนู1คิว
ฮะ <laughs> ชนะ 1 kill หนู22
1คิว
kill นะ damage 5,300วู้ หนู MVP นะคะทุกคน
เดี๋ยวไปลุยอีกเกมหนึ่งนะมา
ตายไป6รอบนะ
ฮะ ใคร
ชนะตายไปน้องชนะตายไป5รอบนะ
5 รอบเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดพุชจัมพุชอีกครั้งหนึ่งไปไปเลย ไปไปไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
แชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคน
กดติดตามด้วยนะ
ใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะคอมเมนต์ UID มานะเดี๋ยวจะ add ไป โอเค พุชจัมพุชต่อสู้กับศัตรูเพื่อนำรถไปซ่อม
Let's go ตัวเหลืองด้วยเหรอ ตัวเหลือง
วิ่ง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 เอ้ย
ตัวเหลืองจับ
เริ่ม
เริ่ม
รอบนี้นะคะเราเป็นคนสกัดเนาะ เราต้องสกัด
โหแล้วหนูลืมหนูปรับ
ไม่ให้ฝ่ายโน้น เอาไปไม่ให้ฝ่ายโน้นไปซ่อมเอารถไปซ่อมได้
ปุ่มให้ พี่ไปนอนหนูปรับปุ่ม
หรือเอาไปที่อู่
นี่
นี่จะตาย ไป นี่ก็ตายเหมือนกัน
เอ้า หลังเข้า ปาเลดเลยรอบนี้แค้น เฮ้ยหนูไปแคมป์กับเพื่อนดีกว่าเห็นเพื่อนแคมป์ข้างบนอะ ไปเหงาเพื่อน หรือเพื่อนใช้บาลี
เอ้า
อ้าวเพื่อนไม่ได้แคมป์บ้านนี้เอ้าอ้าวแคมป์แล้ว น้องเพื่อนไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ
ไม่กล้า
เพื่อนขึ้นได้ไงเพื่อน ขึ้นได้ไง เฮ้ยตกใจเลยเพื่อนขึ้นได้ไงอะ เพื่อนไม่เป็นไร เลยเพื่อน จริงเหรอเพื่อนอะ
แตก สกัดรถสกัดรถสกัดรถถอยไปเอารถถอยไปเอารถถอยไป
สกัดรถ พี่โนสกัดรถก่อน
มีคนอ้อ
อ้อมยิงเหรอ
สวย
ดูยิงอยู่ดูรับ damage อยู่ ไปเลย
แตก
รอดักดู
สกัดรถสกัดรถ สกัดรถให้หน่อยสกัดรถสกัดรถ
สกัดรถ
อ่ะเพื่อโดนลุม เราใช้ลูกซองกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเราใช้บ้างไป วิ่ง
เอาเมื่อกี้หนูตั้งไงวะ
เฮ้ยเร็วเขาจะถึงแล้ว
พาไป
เอ้าทุกคน เร็ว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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ้าว
คน เอ้าบาเลต เขาพยายามยิงหัวหนูหนูจะเข้าไปใกล้ๆแล้วยิงค่ะ ไม่ถึงไม่ถึง
มาเผากันดีกว่า เผาคน เอาไปกิน
กดไลค์กดติดตามเยอะๆนะคะกดกระดิ่งเยอะๆนะ
เอามา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขาจะมาถึงแล้ว
ตุ้ม
ทุกคนเขามาแล้ว ไปให้เอารถมา
เนี่ยรถมา
โอเคสกัดสกัด
มันนี่เลยนะ
ทุกคน
สกัดสกัด สกัดรถ สกัดรถยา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 
สวยสวย
กระสุนก็จะหมดแล้วอะ เฮ้ย ไปยิงข้างบนได้
ถอยไปถอยไปถอยไปเอารถถอยไป ขึ้นไปยังไงอ่ะ
เอา หนูสองกวงมั่ง เอดับเบิล9วิ
สวยสวยสกัดรถไปสกัดสกัด
ตอน สองกวง
ทุกคน ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูโยนระเบิดควัน
เฮ้ยโหทุกคนเร็วๆน้องจะนับไปเร็ว ไปเลยขึ้นไปกินสกัดสกัด
ไปพี่โน สกัดแล้วอ่ะ
มาช่วยแล้ว
มันจะถึงแล้วพี่โน อย่ามันถึง
โอ้โหทุกคนเข้ามาแล้ว
คนไปสกัด
สวย สกัดไว้ก่อน
โธ
โอ้พ่ายแพ่้
พ่ายแพ้
เกมจบคนไม่จบ
นี่เกมจบ
ไปโอ้ตาแรกก็แพ้ละ ไม่เอาต่อไป ฝั่งเรา เราต้องเอารถไปซ่อมที่อู่
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับทหาร
ไป
อย่าเพิ่งลบทหาร ไป พี่โนเป็นอะไรอ่ะ กระตุกบ้างกระตุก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 หลังเอ็น
ชี้ไปเอารถไปเลย
ไป
ไปเอารถไปซ่อม มาไวอ่ะ
รถไปซ่อมกัน นี่ระเบิดควัน
ซ่อนไปค่ะทุกคนซ่อน ซ่อน
สวยเพื่อน เดี๋ยวเติมกระสุนน้องก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้โหทุกคน
ไม่เติมเลยมั้ง
โอเคไปไปไป มาเคค่ะ
น้อง
เราก็ดันรถไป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 
พี่น้องเขาจะไปแล้ว
เหรอ ดันไปอยู่ โอเค
เติมกระสุนกัน
แตก เดี๋ยวเคลียร์ทางให้เอ้าโอ้โหโดน
แต่ตรงนี้อยู่ระเบิดควัน มันจะได้มองไม่เห็น
ไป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 
นี่
ไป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  let's go let's go เดี๋ยวระเบิดควันดักไป
ไประวัง ไม่เป็นไรหนูรับ damage ให้
เราก็โยนระเบิดควันดักไปค่ะ
พี่โนไปต่อเลยเด่น
มันไม่เห็นแน่นอน
กำลังไปกำลังไปกำลังไปมาแล้ว อย่าเพิ่งตายนะ
สี่ <laughs> โอ้
นี่เดี๋ยวระเบิดควัน
ไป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 
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
พี่โนระวัง
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว ดันขึ้นมาดันรถดันรถ
ระเบิดควันก่อน เดี๋ยวโยนระเบิดควันไปแล้ว
ไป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 
ดูด้านละ ไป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 
อ้าวเฮ้ยโอ้โห
ไปแล้วไปเลยดันรถไป โอ้ หนูสร้างกรงต่อเรื่อยๆเลย สุดยอดเลย
โอ้โหโดนวันเลย
ระวัง
มาไปไปไป Let's go let's go
เดี๋ยวโยนระเบิดควันล่อมันอยู่ ให้มันออกมาจากควัน เอ้า ไม่ได้แล้ว ระเบิดควันไฟ ระเบิดควัน
ไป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  ไปไปทุกคนไปเลย เฮ้ย ช่วงตัดสิน อ้าว ตาย จัดการจัดการ
เอ้า
ไป
ตายกันเรื่อยๆเลยอ่ะ
เอาตาย
นะต้องโดนระเบิดควันล่อ
ไปเร็วเข้าไปเข้าไป
เอ้า
อ้าวหัวซื้อไป
ไป
โอ้ทุกคนรอบนี้แพ้อ่ะ
โอ้แพ้ค่ะ
รอบนี้แพ้อ่ะ
แพ้ค่ะทุกคน
เอามาโอ้ แต่ตาแรกก็ชนะไปเนาะ
ใช่ใช่
ที่เดี๋ยวเรามาดูคิวกันดีกว่านะ
มา
MVP อีกแล้ว15 kill damage 3,900
ไหนของหนูอะ
11 kill ของน้องแคนนอน11 kill นะคะ damage 2,000 damage 2,200 เนาะหนู MVP 15 kill
15 คิวเลยเหรอทำไม
หนูตายไป17 ครั้ง น้องแคนนอนตายไป14 ครั้ง
14 ครั้ง ทุกค
<laughs>
น
โอเค แกะก็ ขอแค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์แชร์ subscribe ด้วย
Subscribe ให้ NONON FAMILY ด้วยนะคะ ใครที่อยากเล่นกับหนูนะคะ คอมเมนต์ดู ID มานะ เดี๋ยวหนูจะ add ไปนะคะทุกคน ไปละบ๊ายบาย
ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะนะ บ๊ายบาย